ที่สิบสามสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกาย มัชฌิม ปัณณสะ หัวข้อที่สอง อัฏฐกะ นาครสูตร ข้อสิบแปด พระอานนท์แสดงธรรมโปรดทสมคฤหบดี ทสมะ ทสมะ ชาวเมืองอัฏฐกะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งท่านพระอานนท์ อยู่ณเวลุคาราม เวลุวคราม เขตพระนครเวสาลี ก็สมัยนั้นคหบดีชื่อทมะ ทสมะ เป็นชาวเมือง อัฏฐกะ ไปยังเมือง ปาตลีบุตร ด้วยกรณียกิจบางอย่างครั้งนั้น ทสมะคหบดี ทสมะคหบดีชาวเมืองอัฏฐกะ เข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งถึง กุกกุต ตาราม ไหว้ภิกษุนั้นแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้ถามภิกษุนั้นว่าท่านผู้เจริญเดี๋ยวนี้ท่านพระอานนท์อยู่ที่ไหนด้วยว่าข้าพเจ้าใคร่จะพบ ท่านพระอานนท์ภิกษุนั้น ตอบว่าดูก่อนคหบดีท่านพระอานนท์นั้นอยู่ณบ้านเวรุวคราม เขต นครเวสาลี ครั้งนั้นทสมคหบดี ชาวเมืองอัฏฐกะทำกรณียกิจนั้น ทำกรณียกิจนั้นให้สำเร็จในเมือง ปาตลีบุตรแล้วไปยังเมืองนครเวสาลีถึงบ้านเวลุวคราม เข้าไปหาท่านพระอานนท์ถึงที่อยู่ ไหว้ท่านพระอานนท์แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ทสมะคหบดีชาวเมืองอัฏฐกะ นั้น นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ถามท่านพระอานนท์ ว่าข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญ ธรรมอันหนึ่ง ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนทรงไปอยู่มีจิตที่ไม่ จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้น อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป และย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปลอดโปร่ง จากกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่ยังไม่บรรลุอันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ตรัสไว้มีอยู่แลหรือ ท่านพระอานนท์ตอบว่ามีอยู่คหบดีละถึง ข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญก็ธรรมอันหนึ่งเป็นไฉนละถึง ดูก่อนคหบดี ภิกษุในธรรมวินัยนี้ สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ ย่อมรู้ชัดว่า แม้ปฐมฌานนี้ อัน อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อสร้างขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อสร้างขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดา ดังนี้ เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอลัมภาคิยะสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีธรรมอื่น ธรรมอันหนึ่งแม้นี้แล ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีตนทรงไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้น ย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้น ย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงความ ย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่ง ภิกษุบรรลุ ทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งใจ ในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารสงบไป มีปิติและสุขเกิดแต่วิเวก เกิดแต่สมาธิอยู่ เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ ย่อมรู้ชัดว่าแม้ ทุติยฌานนี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะความยิน เพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความ สิ้นไปแห่งโอลัมภาคิยะสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีธรรมอันหนึ่งแม้นี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่ จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงความ ย่อมบรรลุถึงธรรม ที่ปลอดโปร่งปราศจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่ยังไม่บรรลุอันพระผู้มีพระภาค ผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันตรัสรู้เองโดยชอบ พระองค์นั้นตรัสไว้ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุ มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุข เสวย เสวยสุขด้วยนามกายมี เพราะปิติสิ้นไปบรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้ตติชะ แม้ตติยฌานนี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอลัมภคยะสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะจากปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดี ธรรมอันหนึ่งแม้นี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนทรงไปอยู่ติดจิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมสิ้น ย่อมถึงความสิ้นไปย่อมบรรลุถึง ธรรมที่ปลอดโปร่ง จากกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุอันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นอรหันตสม เป็นพระอรหันต์ผู้รู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุบรรลุจตุตถฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์ และดับโสมนัสโทมนัสก่อนก่อนได้ มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้จตุตถฌานนี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นย่อมถึงความสิ้นไป แห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นเพราะ ความสิ้นไปแห่งโอรภคยสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีธรรมอันหนึ่งแม้นี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไป อยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบไว้อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็น เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุมีใจประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ ทิศที่สองทิศที่สามและทิศที่สี่ก็เหมือนกันเธอมีใจประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์เป็นมหารัก เป็นมหคตะ เป็นมหา มหคตะ น่าจะอ่านอย่างนี้นะมหคตะ มหคตะมหคตะ ไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีเบียดเบียนแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางตลอดโลกทั่วสัตว์ ทุกเหล่าโดยความที่ตนทั่วไป โดยความมีตนทั่วไปในทุกที่ทุกสถานอยู่ ด้วยประการฉะนี้เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้ เจโตแม้เมตตาเจโตวิมุตตินี้อันเป็นเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็น อันเหตุ ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับเป็นธรรมดา ดังนี้เธอตั้งอยู่ในเมตตาเจโตวิมุตตินั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความ ยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอลัมภาคิยะสังโยชน์ห้าเธอย่อมเป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในในที่นั้นไม่มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคฤหบดีแม้ธรรมอันหนึ่งนี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ คหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุมีใจประกอบด้วยกรุณาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน เธอมีใจประกอบด้วยกรุณาอันไพบูลย์เป็นมหคตะ ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางตลอดโลก ทั่วสัตว์ทุกเหล่า โดยความมีตนทั่วไป ในที่ทุกสถานอยู่ด้วยประการฉะนี้เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้กรุณาเจโตวิมุตตินี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะวิ และวิปัสสนานั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความกำหนัดเพลิดเพลิน ในธรรมคือ สมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความ เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภะ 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 เพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าเธอย่อม เป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีแม้ธรรมอันนี้ แม้ธรรมอันหนึ่งนี้ ที่ เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุอันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีประการหนึ่งภิกษุมีใจ ประกอบด้วยมุทิตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ก็เหมือนกัน เธอมีใจประกอบด้วยมุทิตาอันไพบูลย์เป็นมหคตะ ไม่มีประมาณไม่มีเวรไม่มีเบียดเบียนแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางตลอดโลกทั่วสัตว์ ทุกเหล่าโดยความมีตน โดย โดยความมีตนทั่วไป ในที่ทุกสถานอยู่ประกอบ ด้วยประการฉะนี้เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่า แม้มุทิตาเจโตวิมุตตินี้อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่ง ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับเป็นธรรมดา ดังนี้เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรม คือสมถะและวิปัสสนานั้นเพราะความสิ้นไปแห่ง โอลัมภาคิยสังโยชน์ ห้าเธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้นไม่มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาดูก่อนคหบดีแม้ธรรมอันหนึ่งนี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลสเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นอรหันตสัมมาสัม เป็นพระอรหันตตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีประการหนึ่งภิกษุมีใจประกอบด้วยอุเบกขาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ทิศที่สองทิศที่สามและทิศที่สี่ก็เหมือนกันเธอมีใจประกอบด้วยอุเบกขาอันไพบูลย์เป็นมหคตะ ไม่มีประมาณ ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่า โดยความมีตน ทั่วไป ในที่ทุกสถานอยู่ ด้วยประการฉะนี้เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้อุเบกขาเจโตวิมุตตินี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นก็สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนาย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าเธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดาดูก่อนคหบดีแม้ธรรม อันหนึ่งนี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีธรรม มีความเพียรมีตนส่งไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้น ย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุ ย่อมบรรลุธรรมที่ปราศจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็น เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ อันหนึ่ง ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุเข้าถึงชั้นอากาสานัญจายตนะด้วยมนสิการว่าอากาศหาที่สุดมิได้ เพราะล่วงรูปสัญญาเพราะดับปฏิฆสัญญาเพราะไม่มนสิการในนานตสัญญาโดยประการทั้งปวงเธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้อากาสานัญจายตนะ นี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น ก่อขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น สิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะความเพลิดเพลินยินดีในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโอลัมภา คิยสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับ มา มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีแม้ธรรมอันหนึ่งนี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปราศจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุเข้าถึงชั้น วิญญาณัญจายตนะด้วยมนสิกาว่าวิญญาณหาที่สุดไม่ได้เพราะล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงอยู่ เธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ว่า ย่อมรู้ชัดว่าแม้วิญญาณัญจายตนะ นี้อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อ ก่อขึ้นก็สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยงมีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนาย่อมเข้า ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไป แห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้น เพราะความสิ้นไปแห่งโอลัมภาคิยสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะ จะปรินิพพานในที่นั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีแม้ธรรมอันหนึ่งนี้ ที่เมื่อ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนทรงไปอยู่จิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงความ ย่อมบรรลุถึงธรรม ที่ปลอดโปร่งจากกิเลสเป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าธรรมที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ ดูก่อนคหบดีอีกประการหนึ่งภิกษุบรรลุอากินจัญญายตนะด้วยมนสิการว่าไม่ไม่มีอะไร เพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเธอพิจารณาอยู่อย่างนี้ย่อมรู้ชัดว่าแม้อากินจัญญายตนะนี้ อันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้น ก็สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นก่อขึ้นสิ่งนั้นไม่เที่ยง มีความดับไปเป็นธรรมดาดังนี้เธอตั้งอยู่ในธรรมคือสมถะและวิปัสสนานั้นย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเพราะความยินดีเพลิดเพลินในธรรมคือวิ คือสมถะและวิปัสสนานั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภคยสังโยชน์ห้า เธอย่อมเป็นโอปปาติกะจะปรินิพพานในที่นั้น มีอันไม่กลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา ดูก่อนคหบดีแม้ธรรมอันหนึ่งนี้ ที่เมื่อภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่มีจิตที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะทั้งหลายที่ยังไม่สิ้นย่อมถึงความสิ้นไป ย่อมบรรลุถึงธรรมที่ปลอดโปร่งจากกิเลส เป็นเครื่องประกอบไว้ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ยังไม่บรรลุ อันพระผู้มีพระภาคผู้รู้ผู้เห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้นตรัสไว้ เมื่อท่านพระอานนท์กล่าวอย่างนี้แล้ว ทสมคหบดีชาวเมืองอัฏฐกะ ได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่าข้าแต่ท่านพระอานนท์ผู้เจริญบุรุษกำลังแสวง บุรุษกำลังแสวงหาขุมทรัพย์ขุมหนึ่งได้พบขุมทรัพย์ถึงสิบเอ็ดขุมในคราวเดียวกันฉันใด ข้าพเจ้าก็ฉะนั้นกำลังแสวงหาประตูอมตะประตูหนึ่ง ได้พบอมตะได้พบประตูอมตะถึงสิบเอ็ดประตูในคราวเดียวกัน โดยการฟังเท่านั้น ข้าแต่พระ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เรือน เรือนเรือนของบุรุษมีประตูสิบเอ็ด เมื่อเรือนนั้นถูกไฟไหม้บุรุษ เจ้าของเรือนอาจทำตนให้สวัสดีโดยประตูแม้ประตูหนึ่งประตูหนึ่งได้ฉันใด ข้าพเจ้าก็ฉะนั้น จักอาจทำตนให้สวัสดีด้วยประตูอมตะ แม้ประตูหนึ่งประตูหนึ่งแห่งประตูอมตะสิบเอ็ดประตูนี้ ข้าแต่พระ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ อันชื่อว่าอัญญเดรัจฉีเหล่านี้จักแสวงหาทรัพย์สำหรับบูชาอาจารย์ เพื่ออาจารย์ก็ไฉนข้าพเจ้าจักไม่ทำการบูชาท่านพระอานนท์เล่า ลำดับนั้น ทสมะคหบดีชาวเมืองอัฏฐกะ ให้ประชุมภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่ในเมือง ปาตลีบุตรและเมืองเวสาลีพร้อมกันแล้ว ให้อิ่มหนำเพียงพอด้วย ขาทนียะโภชนียะอันประณีตด้วยมือของตนให้ภิกษุ ครองคู่ผ้า รูปละคู่รูปละคู่ และให้ และได้ให้ท่านพระอานนท์ครองไตร จีวร แล้วสร้างวิหารห้าร้อยถวาย ท่านพระอานนท์ดังนี้ จบ อัฏฐกนาคระ สูตรที่สอง จบอย่างทุลักทุเล